สวัสดีค่ะ ดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวง 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2566 กันค่ะ โอเค มาเลย เริ่มจากราศีมังกร เดือนมิถุนายน 2566 ราศีมังกรจะเป็นยังไง โอเค ราศีมังกรนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่กำลังแบบตัดสินใจอะไรบางอย่าง แบบว่ารอคอยอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่จุดหมายอะไรบางอย่างที่กำลังคิดอยู่ อยากได้อะไรบางอย่าง แบบรอบางอย่างให้เกิดขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งปัญหาที่เจอก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ มีปัญหากับการตัดสินใจ แบบตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก แบบองค์ประกอบไม่ครบอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวของเราเองนี่แหละ ที่แบบเรื่องมาก ขอใช้คำนี้ เรื่องมาก แล้วก็แบบไม่ฟันธงสักที คือมันก็ชัดแล้วว่าจะไปทางไหน แต่ก็ไม่ฟันธงสักที มันเลยจริงๆแล้วเราอะลึกๆก็กลัวว่าโอกาสเนี่ยจะหายไปเหมือนกัน แล้วก็เลยไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วโอกาสเนี้ยที่เราอะกำลังจะเดินไปข้างหน้ามันมาถึงหรือยัง ซึ่งต้องนิ่งให้มากที่สุดที่จะทำได้ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ต้องไม่วอกแวก ต้องนิ่งให้ได้ ยิ่งฟังใครมากๆ ยิ่งแบบยิ่งแกว่ง ต้องนิ่งให้ได้ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ต้องตัดสินด้วยตัวเอง ต้องเอาจุดแข็งตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเราเด็ดเดี่ยวพอ เรามั่นใจในสิ่งที่เราเลือก แล้วก็เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเลือกทางไหน อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา เลือกไปเลย เพราะฉะนั้นถ้ารู้อยู่แล้วว่าโอกาสที่มันมาถึงแล้ว จริงๆแล้วมันมาถึงแล้วเนี่ย รออะไร ตัดสินใจไปเลย จะได้รู้ว่ามันใช่อย่างที่อยากได้จริงๆไหม อันนี้คือของราศีมังกรค่ะ ต่อมา ราศีกุม ราศีกุมเนี่ยเริ่มอยากมีอิสระแล้ว แบบว่าเริ่มอยากออกไปเจออะไรใหม่ๆ อยากออกไปมีอิสระ อยากจะหลุดพ้นจากจุดที่ตัวเองเป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ ซึ่งอุปสรรคที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำยังไงถึงจะออกไปจากตรงนี้ได้สักทีหนึ่ง มันมีความกลัวเข้ามา มันมีความเลือกไม่ได้เข้ามาว่าแบบเอ๊ะเลือกไปแล้วมันจะเป็นยังไง เลือกไปแล้วมันจะโอเคไหม มันจะไหวไหม มันจะดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่า หรือมันจะไม่ดี แล้วถ้าไม่ดีแล้วจะทำยังไง แบบมันเลือกไม่ได้ มันตัดสินใจไม่ได้ มันกลัวทีนี้ทางเดียวที่จะรู้ว่ามัน work หรือไม่ work ก็คือต้องเลือกสักทาง ฟังแล้วมันดูแบบแปลกๆเนาะ แต่ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่เลือก มันก็ไม่รู้ว่าจะ work ไหมอะ แต่เราก็ต้องเลือกในแบบที่เรารู้ว่าเลือกไปแล้วอะ มันทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในแนวทางใหม่นะ เลือกไปในทิศทางใหม่ๆที่ไม่จำเจนะ เลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะไปเที่ยว เลือกที่จะทำตามหัวใจ เลือกที่จะมีความรักครั้งใหม่ เลือกที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้คุยกับคนใหม่ๆได้เจอกับมิตรภาพใหม่ๆพูดคุยกับคนใหม่ๆอย่าเอาคนแบบเก่าๆที่แบบว่าคอยพูดแต่เรื่องเดิมๆที่เราเบื่อแล้วนะจุดๆเนี้ยมาอยู่รอบตัวไม่งั้นก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีเพราะว่าเขาก็บอกแต่สิ่งที่เรากลัวอยู่แล้วแล้วเราก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีดังนั้นเราก็ต้องออกจากสภาพแวดล้อมแบบนั้นด้วยการตัดสินใจเพื่อที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกกระอักกระอ่วนใจแบบนี้ อันนี้เป็นของราศีกุมนะคะ ต่อมาราศีมีน ราศีมีนนะคะ เดือนนี้ราศีมีนโฟกัสเรื่องของความรักครอบครัวเป็นหลักนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นอุปสรรคเท่าไหร่ อาจจะหรือว่ารอขั้นถัดไปของความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น คือไม่รู้ว่าราศีมีนที่ดูอยู่เนี่ยโสด ถ้าโสดก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถ้ามีคู่แล้วมันก็จะมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสสูงมาก ก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสสูงมากค่ะ ทีนี้ไม่ต้องกลัว The Tower นะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะไม่มีการพัฒนา ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นอยู่ มันจะไม่มีทางดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าที่ที่เป็นอยู่อ่ะมันนิ่งมากๆเลย แล้วเราอยากให้มันดีขึ้นไปอีก มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นลองดูสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เห็นว่ามันจะพัฒนาไปในจุดที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้น มิเช่นนั้นอ่ะเราจะคิดไปเองคนเดียวแล้วเก็บมาอยู่ในหัว ซึ่งค่อนข้างคิดมาก อย่าคิดมาก คิดว่าจะต้องสื่อสารกันในเรื่องนี้ คิดว่าจะต้องสื่อสารกันนะคะ ควรจะสื่อสารกันให้ชัดว่าเรายังอยากจะไปในแนวทางเดียวกันอยู่ไหม เป็นคนคิดมาก อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องสื่อสารยังไง แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัว ไม่ผิดที่จะเป็นคนเก็บตัว แต่การสื่อสารของคนเราอะสำคัญ สำคัญต่อการใช้ชีวิตคู่ สำคัญต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ และในด้านอื่นๆของชีวิต เพื่อไม่ให้เราเป็นคนที่คิดมาก และคิดไปเอง มันบั่นทอนเนาะ อยากให้มีความสุข เพราะมันมีความสุขได้ ลองคุยกันให้รู้เรื่องว่า เฮ้ย เนี่ย มันจะมีโอกาสไหม เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงมันก็ต้องคุยกัน เป็นกำลังใจให้นะคะ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ราศีเมษ ราศีเมษนะคะ มีสิ่งที่หวังอยู่ลึกๆในใจ ไม่กล้ามีความหมาย <laughs> หวังอะไรอยู่ลึกๆ แต่ว่าช่วงนี้ชีวิตไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ แบบมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่หวังอะจะเป็นอย่างที่หวังไหม หวังเรื่องความรักไหม หวังเรื่องความรัก หวังเรื่องการเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ที่ fresh กว่าเดิม ที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม ที่มีความสุขกว่าเดิม อาจจะต้องฝ่าฟันหน่อยจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มันไม่ค่อยมั่นคง อาจจะต้องฝ่าฟันนิดนึง แต่ความรักชนะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่ต้องฝ่าฟันไม่เกิดขึ้นง่ายๆ เกิดขึ้นได้ แต่ไม่เกิดขึ้นง่ายๆ ฝ่าฟัน เอาความรักความเมตตาเข้าสู้ ทำงานหนัก ตั้งใจทำงาน แล้วก็นิ่ง นิ่งในที่นี้คือไม่สนใจใคร ไม่สนใจเสียงรอบข้าง เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เราอยากได้อะไรอยู่ลึกๆ เราก็เดินหน้าเข้าหามัน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจหาเงิน โฟกัสที่เป้าหมาย รัก โฟกัส สู้ สู้ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ลุย พฤษภ ชีวิตค่อนข้างแบบช่วงนี้นิ่งๆ ไม่มีอะไรมาก นิ่งๆเลยอะ นิ่งๆ เฉยๆ เรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวา ค่อนข้างแบบ monk mode เก็บตัว เรียนทำงานตั้งใจพัฒนาตัวเองก็ดีหรือเก็บความเครียดอยู่ลึกๆกดดันตัวเองอยู่ลึกๆหรือเป็นเพราะว่าแบบอยู่กับคนรอบข้างที่แบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อ่ะนั่นไงคือเราอะบางทีเราก็ไม่ได้แบบสามารถเลือกคนรอบๆตัวได้แต่เราก็ไฟได้เพื่อให้ได้ความสุขของตัวเองกลับคืนมาเราต้องยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองให้ได้แบบที่ไม่ต้องหัวแข็งก็ได้ในแบบของเราเองนี่แหละแบบนิ่งๆของเราเองนี่แหละแบบแม่พระของเราเองนี่แหละแต่ว่าเราต้องไม่ยอมเขาอะเพราะไม่งั้นเขาก็จะทำให้เราเครียดว่าแบบแล้วทำไมเราจะต้องแบบมายอมเขาแบบนี้อะเนี่ยแล้วเราก็มากดดันเราพูดได้นี่ในสิ่งที่เราคิดเพราะว่าเราก็ต้องทำให้งานเราลุล่วงเงินเราก็ต้องหาเราก็ต้องใช้เงินเหมือนกันเราก็ต้องมีเป้าหมายที่เราต้องการเดินไปเหมือนกันมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะดังนั้นพูดค่ะใครมาทำไม่ดีกับเราอย่ายอมพฤษภนะอย่ายอมลุยมิถุนนะคะคือมิถุนเนี่ยต้องเจรจาอะไรสักอย่างอะเพื่อให้ได้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตต้องเจรจาต้องต่อรองต้องเจรจาแบบอยู่ในช่วงต้องเจรจาต่อรองและปัญหาก็คือก็ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้มันมีตัวเลือกมาให้เลือกอะแต่มันไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะโดนหักแข้งหักขาแต่มันก็มีคนที่มาช่วยสิ่งเดียวที่ควบคุมได้ก็คือควบคุมการพูดของตัวเองควบคุมสติปัญญาของตัวเองควบคุมความมั่นใจความรู้ของตัวเองนั่นคือควบคุมชะตาของตัวเองเราควบคุมได้แค่ฝั่งของตัวเองเท่านั้นคนอื่นเราควบคุมไม่ได้เลยถ้าจุดนี้มิถุนกำลังเผชิญอยู่กับจุดที่แบบต้องต่อรองดีลใหญ่เลยหรือว่าแบบขอเลื่อนขั้นหรือขอขึ้นเงินเดือนหรือขอขึ้นตำแหน่งหรือขอย้ายตามแฟนอะไรแบบนี้นะคะวางแผนดีๆแล้วเตรียมตัวดีๆเราควบคุมได้เฉพาะฝั่งเราเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนเราไม่รู้ว่าเขาจะเห็นด้วยกับเราไหมมันมีโอกาสได้แต่เราต้องควบคุมของเราอะให้ครบทุกแง่มุมทำไมถึงต้องการอะไรแบบนี้เหตุผลที่ต้องการแบบนี้คืออะไรแสดงให้เห็นถึงว่าความจำเป็นของเราที่เราต้องการแบบนี้คืออะไรเราต้องมีลูกแง่ลูกชนให้ชัดนะคะต่อมากรกฎค่ะกรกฎนะคะกรกฎเนี่ยเรื่องงานกับเรื่องเงินเป็นเรื่องหลักเลยนะตอนนี้กรกฎกำลังกังวลกับเรื่องงานกับเรื่องเงินเป็นหลักคือแบบทำงานหนักมากช่วงนี้เป็นทาสของเงินกับงานอะพูดได้ง่ายๆแล้วก็ต้องการเงินต้องการเงินหรือว่าต้องการงานอาจจะแบบตกงานหรือว่าเงินมันแบบขาดสภาพคล่องแต่มันจะดีขึ้นแต่มันจะดีขึ้นเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสมากกว่านี้จะทำยังไงให้เรามีโอกาสมากกว่านี้ตามสายอาชีพของเราหรือตามความถนัดของเราเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสมากกว่านี้ให้มันได้เงินกับได้งานเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเนี้ยไม่งั้นไม่จบยากหนักมากคืออยู่ในจุดที่แบกไว้เยอะมากแล้วก็แบบเริ่มมืดแปดด้านแล้วอะแต่มันจะดีขึ้นคือตอนนี้มี connection อะไรยังไงอะไม่ใช่ให้ไปยืมนะแต่ว่าถามให้หมดเลยว่ามีดีลอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวนี้เขาฮิตทำ affiliate อะไรยังไงฉันไม่ต้องสต็อกของใช้ทักษะที่มีให้เกิดประโยชน์เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ พัฒนาได้ขายของได้เห็นเงินได้ง่าย อยู่ในจุดที่แบบทำอะไรได้เงินเอาหมดแล้วอะเพราะเนี่ยคือไม่คุ้มเท่าไหร่เลยอะถ้าอยู่ตรงนี้อีกนิดนึงนี่คือปวดหัวมากเลยนะ ต้องพิจารณาแล้วว่ามันเป็นที่อะไรมันเป็นที่งานปัจจุบัน หรือมันเป็นที่ไม่มีงาน ถ้าเป็นที่งานปัจจุบันต้องคิดแล้วว่าจะวางแผนเปลี่ยนงานไหม แต่ถ้าไม่มีงานนี่คือต้องเปลี่ยนสถานที่หรือเปลี่ยนบรรยากาศที่อยู่รอบตัวแหละต้องมีสักอย่างที่ไม่ใช่แหละ กรกฎสู้เขาเป็นกำลังใจให้ สิงห์นะคะ สิงห์นะคะ ความรักก็จริงอะแต่เป็นความรักที่สมหวังไหมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าเป็นความรักที่สมหวังไหมอาจจะยังไม่ได้สมหวังขนาดนั้น ยังไม่ได้บอกเขาแน่เลยอะว่าชอบเขาอะกลัวอะไรอะเป็นความรักที่ทำงานไหมคะกลัวสถานะความเป็นเพื่อนเปลี่ยนไป กลัวแบบบางอย่างเปลี่ยนไปไม่ได้ฮาเหมือนเดิมแบบเขาจะไม่ได้คิดเหมือนเราอะไรแบบเนี้ยคือถ้าไม่บอกมันก็ไม่รู้อะว่าเขาคิดยังไง best case scenario ก็คือไม่ว่าเขารับได้หรือรับไม่ได้ก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่ดีอะคือไม่ว่าเขาจะรับรักหรือไม่รับรัก มันก็ยังทำงานด้วยกันได้อยู่ดี นี่คือ best case นะ ดังนั้นยังไงก็ต้องคุยกัน ยังไงก็ต้องบอก ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้น แต่ทำงานด้วยกัน ทำงานที่เดียวกันแน่ๆ บอกคุยถามของนี้ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนาะว่ายังไง มันมีโอกาสอยู่แล้วอะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้แตกหักอะมันสามารถปรับความเข้าใจได้ มันอยู่ที่วิธีการบอก เราต้องมี ศิลปะในการบอกโหราศีสิงห์ช่ำชองไม่กังวลเลยเรื่องนี้ เรื่องนี้จิบจิบเคราศีกันนะคะ การตัดสินใจโดนหักหลังมา เป็นช่วงที่ราศีกันไม่ค่อยไว้ใจใครชีวิตช่วงนี้ราศีกันควบคุมอะไรไม่ค่อยได้ แบบการเปลี่ยนแปลงเยอะ แล้วก็ควบคุมเรื่องของการสื่อสารไม่ค่อยได้แบบปัจจัยมันเยอะ แต่ความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นค่ะราศีกัน มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบ under the moon อ่ะมันจะดีขึ้น แต่ราศีกันต้องอดทนหน่อย คือเข้าใจแหละแบบโดนหักหลังมา แต่แบบราศีกันปกติมันจะแบบควบคุมได้เนาะเนี่ยต้องนิ่งอ่ะต้องไม่คิดไปเองอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงแหละ มันห้ามไม่ได้อ่ะเราก็ต้องสู้ให้ผ่านการเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วมันก็ต้องแบบทีมเวิร์กอะราศีกันมันต้องทีมเวิร์กจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเจ็บแต่ก็ต้องยอม เพราะว่าคุณทำเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้ คุณทำงานนี้คนเดียวไม่ได้ แล้วคุณก็รู้ว่าคุณทำคนเดียวมันไม่รอด เรื่องบางเรื่องคุณก็ต้องยอม ถ้าคุณฉายเดี่ยวได้คุณทำไปแล้ว แต่เพราะว่าคุณทำไม่ได้ไง แล้วมันก็เป็นปกติที่เราต้องอยู่ร่วมกันกับคนอื่นราศีกัน เราจะเก่งทุกเรื่องไม่ได้เนาะไม่เป็นไร เราต้องยอมโอนอ่อนผ่อนปลน เดี๋ยวมันจะดีขึ้นราศีกัน อดทนนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอยู่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ทันคน อดทนแต่ไม่ยอมนะราศีตุลค่ะ Party ความรักแหละ แต่รักแบบไหน มือที่3ไหม คือเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน คือเราอยากจะอยู่กับคนใหม่ อุปสรรคคือคนเก่า แย่แล้วตุล ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่แต่ว่าโลกนี้ไม่มีความลับยังไงเรื่องก็ต้องแดงก็บอกไปเลยจะอยู่ให้คาราคาซังทำไมยังไงเขาก็รู้เขารู้อยู่แล้วจบนี่เจ็บนะบอกก่อนจบแบบจบเจ็บนะตุลเราบอกก่อนนะถ้าตุลไม่จัดการอ่ะมันไม่หวานชื่นนะไม่ได้จบแบบได้ไปอยู่กับคนใหม่ด้วยนะตุลถ้าจากเราดูไพ่ล็อตนี้นะไม่ได้จบแบบได้ไปอยู่กับคนใหม่ด้วยนะเพอๆจบแบบอยู่คนเดียวด้วยนะไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะไม่เป็นไรเอาใจช่วยนะคะคนเราผิดพลาดกันได้แต่เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดแล้วก็เดินหน้าต่อพิจิกโอเคพิจิกเงินต้องการความมั่นคงทางการเงินจิกไม่มั่นใจว่าที่พิจิกเลือกอยู่นั้นมันจะทำให้เกิดความมั่นคงทางการเงินไหมพิจิกต้องการคำตอบไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้ต้องทำไปอีกนิดนึงต้องทำจนรู้ว่าเข้ามือไหมเพราะจริงๆแล้วนี่ก็งานใหม่ก็เป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่งเริ่มเหมือนกันใจร้อนนะเราอะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเงินมันจะมั่นคงไม่มั่นคงมันอยู่ที่ว่ามีเงินเหลือเก็บไหมถูกปะตราบใดที่เราไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยเพิ่มความมั่นคงให้กับการเงินของตัวเองตรงนี้มันก็จะดีขึ้นแหละมันอยู่ที่การบริหารแหละแต่น่าจะคิดในเรื่องของว่างานเนี้ยจะจ้างเราไปอีกนานแค่ไหนมันจะดีขึ้นแต่นี้มันเป็นงานใหม่มันก็ต้องทำไปอีกสักพักหนึ่งอะตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้หรอกธนู โอเคธนูมีปัญหากับใครหรือเปล่าคะช่วงนี้น่าจะเรื่องงานแหละธนูน่าจะมีปัญหาที่ทำงานเนาะไม่เป็นไรคือมันก็พูดยากว่าจะเลือกฝั่งไหมมันก็พูดยากว่าจะเลือกฝั่งไหมเพราะว่าพอมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรการเมืองที่ทำงานอะเลือกผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะเราต้องมีกลยุทธ์ในการยืนหยัดให้ได้เหมือนกันประเด็นคือใครก่อเหตุไม่ใช่ว่าธนูก่อเหตุถ้าธนูก่อเหตุก็ธนูต้องยอมรับนะแล้วก็ต้องเจรจาให้เดินออกไปให้ได้ไม่งั้นธนูก็จะอึดอัดอยู่อย่างเงี้ยแต่มันจะดีขึ้นแหละมันจะดีขึ้นแหละมันจะดีขึ้นมันจะคุยกันได้เจรจากันได้งานจะคลี่คลายแล้วก็ราบรื่นขึ้นมีแสงสว่างแต่ว่าก็ต้องฝ่าฟันในระดับหนึ่งมันจะต้องผ่านบรรยากาศมาคุในระดับหนึ่งซึ่งช่วงนี้อาจจะเครียดสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใครเป็นผู้นำแล้วนำในรูปแบบไหนเจรจาอย่างไรนะคะเป็นกำลังใจให้อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครบ12ราศีแล้วค่ะก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้เราโพสให้ทุกเดือนเลยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube ด้วยนะคะกับช่องดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดานะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะดูแบบนี้มันจะเป็นการดูแบบ general นะคะก็ถ้าเกิดว่าตรงก็นำไปปรับใช้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงอะไรยังไงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะไม่ต้องจริงจังถ้าอยากจะดูให้ตรงเป็นส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาดูส่วนตัวได้เลยนะคะตาม LINE แอดใน description ข้างล่างนี้เลยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะรักษาสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ